สวัสดีครับ สมาชิกลิ้นจี่หลวงปู่จันทร์ลิ้นจี่สายพันธุ์พื้นเมืองนครพนมนะครับ แปลงนี้นะครับ อายุปลูก2 ปีนะครับต้นเล็กๆก็ออกผลเต็มให้เลยนะครับ ทันใจดีนะครับ เป็นทางเลือกทางใหม่ที่ดีที่สุดในการทำเกษตรตอนนี้นะครับ ปลูกง่ายโตไว ให้ผลผลิตเร็วขายได้ราคาดี เพราะอร่อยนะครับ ลิ้นจี่พันธุ์พื้นเมืองนครพนมนะครับ ต้นแม่พันธุ์อยู่ที่รูปปกผมที่อยู่กับคุณตาวีระนะครับนั่นคือต้นแม่พันธุ์ เกิดจากการกลายพันธุ์ตามธรรมชาติ ต้นไม้มีรากแก้วปรับสภาพต้นไม้ปรับสภาพเข้ากับภูมิอากาศประเทศไทยเราเหมือนมะม่วงแก้วมะม่วงร่องนะครับ ที่ไหนปลูกมะม่วงได้ปลูกลิ้นจี่สายพันธุ์นี้ได้นะครับ ที่พูดอย่างนี้คือ ชาวบ้านแถวนี้นะครับ เป็นชาวไร่ชาวนาไม่มีความรู้เรื่องการปลูกไม้ผลเลย ก็ปลูกข้างบ้านก็ปล่อยทิ้งขว้างไว้เหมือน มะม่วงแก้วมะม่วงร่องนะครับปลูกประดับบ้านอย่างเงี้ย ก็ออกลูกดกให้นะครับ แนะนำให้ปลูกนะครับปลูกง่ายด้วยแล้วก็ขายได้ราคาดี ต่างประเทศก็เป็นที่ต้องการมากอย่างประเทศจีนก็ประกันราคาไว้อยู่ที่ 70-80 บาท มีเท่าไหร่เอาหมดนะครับ ปลูก5 ต้น 10 ต้นรอบบริเวณรอบบ้านก็ได้ รายได้สร้างรายได้เป็น 2-3 หมื่นนะครับให้กับครอบครัว ปลูกลิ้นจี่สายพันธุ์อื่นไม่ได้เหมือนลิ้นจี่สายพันธุ์นี้นะครับ เห็นแต่ใบนะครับปลูกลิ้นจี่พันธุ์อื่นนะครับบางคนก็เข็ดนะครับ ก็ปลูกลิ้นจี่สายพันธุ์จักรพรรดิมานะครับ ชื่อก็จักรพรรดินะครับชอบหนาวมากน่าจะมาปรับจากประเทศจีนนะครับ 0856807870 ผมในไทยภาษานะครับ จำหน่ายต้นพันธุ์แท้จากต้นแม่พันธุ์จากต้นแม่พันธุ์นี่คือตอนจากต้นแม่พันธุ์มาปลูกที่สวนแล้วก็จากที่สวน อย่างเช่นสวนนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็จำหน่ายให้ลูกค้านะครับมั่นใจได้ไม่กลายพันธุ์นะครับ แล้วก็ตัวผมเป็นลูกชายคนโตของลุงสวัสดิ์ภาษา ผู้บุกเบิกลิ้นจี่สายพันธุ์นี้มากว่า 40 ปีเป็นต้นตำรับนะครับ ผมลูกชายคนโตเป็นผู้จำหน่ายพ่อเป็นคนผลิต ผมถือรู้เรื่องการตลาดได้เยอะนะครับ 0856807870 โทรมาคุยนะครับ จะสะดวกติดต่อถ้าไลน์ก็ ขับรถมั่งนะครับ เข้าสวนมั่งจะ ไม่สะดวกนะครับ โทรมาปรึกษาให้เข้าใจก่อนนะครับ ปลูกแล้วจะไม่ผิดหวัง เพราะว่า ปลูกให้รู้ว่าต้องทำยังไงมั่งนะครับ เข้าใจต้นไม้นะครับ อย่างหมดหน้าฝนต้องรดน้ำนี่บางคนก็ไม่เข้าใจ ผลไม้ทุกชนิดถ้าอยากให้ออกลูกเนี่ยต้องหมดหน้าฝนนะครับ ถึง งดน้ำไม่ให้แตกใบอ่อนนะครับ ถึงจะออกลูกให้บางคนก็ ปลูกแล้ว ให้น้ำก็ถามว่าไม่ออกลูกเลย ใบเขียวงามแต่ไม่ออกลูกให้เข้าใจผิดนะครับ ต้องงดน้ำแกล้งมัน ถึงจะบังคับให้ออกดอกได้นะครับ 0856807870 ผมนายไทยภาษานะครับ อย่าลืมโทรมาคุยนะครับ